สะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 วันนี้มาส่งงานลูกค้า 2 ท่าน เดี๋ยวถ่ายงานทั้ง 2 ท่านให้ดูนะคะ ท่านแรกผ้าห่มพระประธานยาว 19 เมตรค่ะ ท่านที่ 2 ตัดขนาดพิเศษค่ะ ขนาดใกล้เคียงกับผ้าจีวรพระทั่วไปค่ะ มาดูท่านแรกกันเลยนะคะ
เป็น
ผ้าเพชรโต 19 เมตร หนักโดยประมาณ 6 โลกว่าๆค่ะ เดี๋ยวเปิดถ่ายแกะสินค้าให้ดูนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ลูกค้าส่งภาพตัวอย่างพระที่จะไปห่มให้นะคะ ความสูงโดยประมาณ 10 เมตรค่ะ สินค้านี้ต้องสั่งล่วงหน้านะคะ จะไม่ได้สต็อกไว้เป็นงานตามลูกค้าสั่งแต่ละคนก็จะมีขนาดไม่เท่ากันค่ะ ช่างจะทำไว้แต่ขนาดเล็กๆเท่านั้นนะคะ ซูมเนื้อผ้าให้ดูใกล้ๆค่ะ ผ้าชนิดนี้เป็นผ้าเพชรโตนะคะ ข้างล่างรองด้วยผ้าทอง สวยงามมากเลยนะคะ เวลาโดนแดดก็จะแวบๆค่ะ ต่อไปมาดูของลูกค้าท่านที่ 2 นะคะ ขนาด 3.2 เมตรค่ะ น้ำหนักก็ตามนี้ค่ะ เกือบๆ 3 โลค่ะ ผ้าชนิดนี้เรียกว่าผ้าเพชรเล็กนะคะ ซูมเนื้องานให้ดูใกล้ๆนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ผ้าเพชรเล็กก็คือจะมีตาแบบถี่ๆนะคะ ส่วนเพชรโตก็จะตากว้างๆค่ะ ตามนี้เลยนะคะ สั่งตัดได้ตามขนาดที่ลูกค้าต้องการค่ะ ร้านสะพานบุญขออนุโมทนาบุญกับลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าทักสอบถามสั่งซื้อกันได้ที่ LINE ร้านค่ะ @saphanboon109 ค่ะ ส่วนราคาสินค้าเบื้องต้นดูที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ตามนี้เลยค่ะ saphanboon109.com ค่ะ